สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้อาจารย์แอ๊ดคารามาย มาตอนเย็นครับมา มา แจ้งข่าวห้อง วี ไอ พี สองห้องครับ วี ไอ พี เก้าพัน กับ หนึ่งพันเก้าร้อย ให้ไปดูผลงานครับวันนี้ให้ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ตรงๆครับล่าง ข้างบนก็ให้ ครบสามตัวหวยแพร ก็มีครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีตัวไหนบ้างครับ ครับนี่คือเลขที่ให้ไว้ครับ เด่นบน วี ไอ พี เก้าพัน นะครับเด่นสี่ ตรงนี้เด่นแต้มครับแต้ม แต้มอาจารย์ให้ ศูนย์แต้มครับแล้วก็ลากยาวให้ นะครับมีหกสี่ด้วยครับ นี่ข้างล่างแต้มล่าง เน้นหกกับเก้าแต้ม เนี่ยให้ห้าหนึ่งหนึ่งห้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับเข้าเต็มเต็ม ตรงนี้ก็ ให้เลขเด่นนะทางสว่างสองมาครบจับคู่รวยให้ห้าหนึ่งหนึ่งห้าครับ เล่นหวยต้องกลับครับ หลักร้อยให้ห้าสี่สองแต่ดึงสี่ครับ นี่ ครบล่างชัยชนะครับ จับคู่ห้าหนึ่งก็ต้องกลับด้วยหนึ่งห้า เล่นหวยต้องกลับครับมาเป็น วี ไอ พี Exclusive ครับหนึ่งปี เก้าพัน บาทและคุ้มนะครับ อยากมีเงินหลายสิบล้าน หลายล้านต่อทุน ก็ขอเชิญครับ ผลงาน คาดคั้นเข้มข้นครับ ค่าครู อาจารย์คัดให้เต็มที่ครับ วันนี้ก็เห็นตามที่ออกแล้วครับ นี่ก็ข้างบน หกสาม หกสี่ หกเก้านะครับ นี่ตอนตอนแรกๆครับที่จับไว้ต้องลากยาวครับ นี่สิบล่างศูนย์กับห้า ห้าหนึ่งกับศูนย์เก้าต้องกลับตัวครับการเล่นหวยไม่งั้นท่านก็โดนหวยกินนะครับ นี่ อาจารย์ก็กลับให้ครับห้าหนึ่งหนึ่งห้า ครับผม โอเคครับ มาเป็น วี ไอ พี กันได้เลยครับ ยินดีต้อนรับครับ หนึ่งปี เก้าพัน บาทครับหกเดือน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ นี่ครับ จับจองได้เลยครับโอนเงินมาที่บัญชี สมภพสังแก้วครับบัญชีเลขที่ห้าเจ็ดสอง ขีดสอง สองศูนย์สี่ สองสี่ขีดเก้า ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีบางใหญ่นะครับ หนึ่งปี เก้าพัน บาทนะครับ หรือจะเอาหกเดือนก็ได้ครับ แต่ข้อมูลจะช้ากว่าครับจะ กว้างกว่าแต่ เก้าพัน เนี่ยอาจารย์จะบีบให้สุดๆครับต้องวัดดวงครับเข้ามาแล้วนี่ บางคนก็ยังไม่ถูกนะครับเพราะไปเข้าเอาหลายอาจารย์ครับ ไปมีห้อง วี ไอ พี เป็นสิบห้องอย่างนี้เลขก็ล้นฟ้านะครับอย่างนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับครับใครจะเข้ามาห้อง วี ไอ พี ต้องใจกว้างครับ อย่าใจสอบครับ ของพวกนี้ต้องใจนักเลง นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าล่างครับงวดวันที่สิบหกตุลาหนึ่งเก้าเห็นไหม อืม นี่ก็บนนะครับบน โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ ส่วนในห้อง YouTube ก็ถูกนะครับ แต่ต้องกลับตัวด้วยนะครับ YouTube โอเคครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้ามาได้เลย